ส้มตำพันพันเม็ดพี่น้อง สวัสดีครับพบกับช่องติดแชว Channel อีกแล้วนะครับพี่น้อง กลับมาเด้อมื้อนี้กินของกันพี่น้อง กินข้าวแลงกันครับผม มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง มื้อนี้ ส้มตำพี่น้อง ส้มตำพันเม็ดครับ สั่งตรงจากร้าน โจโจนะครับพี่น้อง โจโจครับ อยู่ซอยพหลโยธินเจ็ดสิบกว่านี่แหละครับ สั่งมาเผ็ดๆพี่น้อง หนึ่งปลาพี่พี่น้อง หนึ่งปลาตัวใหญ่ครับ มาเด้อพี่น้องอยู่ไกลแบบไม่ยิ้มกัน กับ แจ่วบ้านเฮาพี่น้อง มามาพี่น้องบ่บ่ไรอย่าห้างพี่น้องจัดเลยนะครับผม
Wow.
ส้มตำพันพันเม็ดพี่น้อง โอ้ ปาด เผ็ดดีเลย โอ้ อืม โอ้ สวงดีครับพี่น้องเอ้ย หนึ่งปลาครับพี่น้องหนึ่งปลานิ่นครับ อืม โอ้ย โอ้ บางพี่น้องมีแต่พริกครับ อืม อืม โอ้ย นัวปลาแดก อืม โอ้ อืม อืม อืมอืม เออ โอ้ย เผ็ดได้ใจพี่น้องเอ้ย เยี่ยม